อ้าว สวัสดีนะคะ ลูกศิษย์ ญาติสนิทมิตรสหาย นะคะ เราจะเข้าพรรษา แล้ว ในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ปีนี้จริงๆอ่ะคนที่เป็นลูกศิษย์เก่าแก่บรมลูกศิษย์ขั้นเทพเนาะ ก็จะรู้ว่าส่วนใหญ่อ่ะก่อนเข้าพรรษาเราให้ทำอะไรนะคะ ปีนี้นะคะ เข้าพรรษานะคะ ในช่วงที่เกิดสภาวะโควิด นะคะ อันนี้จะทำนายดวงเมืองให้ฟังก่อน เพราะว่า สิ่งที่จะพูดต่อไปเนี้ยจะไม่ได้ลงเพจนะคะ จะเป็นการทำนายดวงเมืองก่อน ดังนั้นจะมีผลพวงต่อการเข้าพรรษา นะคะ อย่างแรก เดือนนี้ คือเดือนกรกฎา ในเดือนสิงหากับกันยา ให้คนกรุงเทพระวังตัวให้มากที่สุด เพราะคนกรุงเทพจะตาย 70% นี่คือเรื่องจริง นะคะ ถามว่าอาจารย์อยู่กรุงเทพไหม อาจารย์ก็อยู่กรุงเทพนะคะ ครูบาอาจารย์บอกมาแล้วนะคะว่าคนกรุงเทพจะตายเยอะที่สุดในประเทศไทยคือ 70% นะคะ โควิด จะเกิดการ ระบาดหนัก โดยสายพันธุ์ใหม่ ตอนนี้หนักแล้ว สิงหากับกันยาเนี่ย เราไม่ต้องกลัวโควิดแล้ว ทำไมอาจารย์ถึงพูดแบบนี้รู้ป่ะ เพราะตอนนี้มันตายอ่ะมันทรมาน มันป่วยหลายวัน แต่ในเดือนสิงหากับกันยาภายใน6ชั่วโมงคุณตายเลย ดังนั้นพอคุณรู้ว่าคุณติด คุณก็ตายเลย ไม่ทรมาน อันนี้คือครูบาอาจารย์มาบอก นะ2เดือนนี้จะเป็น2เดือนที่หนักมากๆ ที่คนอยู่กรุงเทพ ต้องระวัง นะคะ มันจะมีผลพวงต่อการเข้าพรรษายังไง ในห้วงเวลา อาจารย์เคยพูดเมื่อสัก2ปีที่แล้ว อาจารย์ได้บอกว่า มันใกล้เข้ายุคเก้า มันจะเกิดการล้างโลกอย่างเห็นได้ชัด ดังนั้น เมื่อพอช่วงเนี้ยมันใกล้ยุคเก้าเข้ามากขึ้นมากขึ้น การเกิดโรคอุบัติใหม่ๆจึงเกิดขึ้นเหมือนเมื่อ100ปีที่แล้ว เมื่อ100ปีที่แล้ว ประมาณปี 2463 หรือ 64 65 ประมาณนี้ เป็นการเกิดไข้หวัดใหญ่ครั้งแรก ไปค้นในประวัติศาสตร์ดูได้ ณ ตอนนั้น คนเป็นไข้หวัดใหญ่ตายอย่างเดียวเหมือนกัน ณ วันนี้ มันมีโควิดแล้วมันมีสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามา สิ่งที่จะเตือนคืออย่างแรก หลังจากสิ้นเดือนนี้ไป ให้ทุกคนระวังตัวให้ดีๆอาจารย์ไม่เคยทำนายเรื่องไหนแล้วน่ากลัวเท่าเรื่องนี้ เพราะส่วนใหญ่เวลาอาจารย์พูดอาจารย์จะซอฟแต่รอบนี้ครูบาอาจารย์บอกไม่ต้องซอฟ นะคะ อย่างแรก คุณจะออกไปไหนคุณควรใส่แว่นตา คือไม่ใช่ใส่ไม่ใส่แมสนะมันปัญญาอ่อนนะถ้าการเขียนแบบนี้นะ จะบอกว่าคุณใส่แมสแล้วคุณควรใส่แว่นตาเพราะต่อไป เชื้อโรคจะมาทางอากาศ ดังนั้นนะคะ หากมีลมพัดเพียงเล็กน้อย คุณจะติด อย่างที่สอง ใน2 เดือนข้างหน้า หลังหมดมิถุนายนนี้ออกจากบ้าน ควรใส่แขนยาว ไม่ควรใส่เสื้อแขนสั้น เพราะการใส่เสื้อแขนยาวจะป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ผิวหนังได้ในระดับหนึ่ง นะคะ คนที่อยู่ต่างจังหวัด ไม่มีความกังวลมากเท่าในกรุงเทพ เพราะเขาจะเอาคนที่อยู่ในกรุงเทพ 70% เลย ดังนั้นอีก 30% คือกระจายทั่วต่างจังหวัด ดังนั้นนะคะ เข้าพรรษา งดเนื้อสัตว์ได้ให้งด นะคะ งดเหล้าได้ก็ควรงด ให้คุณจุดธูป36 ดอก หลายคนถามอาจารย์ว่าทำไมคนดีๆถึงได้ตาย เพราะเขาหมดบุญ แต่ไม่ใช่มันไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าคุณตายแล้วคุณจะไปสวรรค์ เคยได้ยินไหม ทำบุญแล้วชอบนินทา เคยได้ยินมั้ยปะ มันไม่ได้บอกว่าคุณทำบุญแล้วคุณจะขึ้นสวรรค์เลย ทุกคนทุกบนโลกใบนี้ทุกอย่างแลกหมด ช่วงนี้อยู่ในสภาวะแลก นะคะ อย่างต่อมา สิ่งที่จะเตือนคือ ตอนที่เราอ่ะ มันก็จะมีก่อนวันเข้าพรรษาคือวันพระใหญ่ใช่ไหม เช้าวันนั้นน่ะควรจะเริ่มกินมังได้แล้ว ให้จุดธูป นะคะ36ดอกกลางแจ้งบอกเลยเทวดาฟ้าดินพระแม่ธรณีพระแม่คงคา แม่พระพายแม่พระเพิงครูบาอาจารย์ ตลอดเข้าพรรษานี้เราจะเลิกอะไร ใคร ที่เคยบอกว่าขอเลิกกินเนื้ออย่างเดียว พยายามกินมังซะ นะคะแล้วคุณก็สวดมนต์ที่บ้าน แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ทำความสะอาดห้องพระเสร็จแล้วคุณก็บอกท่านด้วย จุดธูป5ดอก36ดอกนี่คือการจุดกลางแจ้ง จุดธูป5ดอกคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์แล้วถึงจะเป็นพ่อแม่ กราบพระ5ครั้งดังนั้น ตอนที่คุณจุดธูป5ดอกคุณก็ขึ้นเลยนะคะ ก็คือกราบครั้งที่1กราบครั้งที่2กราบครั้งที่3ถูกไหมสวดบท ทั่วไปครั้งที่4คุณก็บอกเลยครูบาอาจารย์ครั้งที่5คือกราบพ่อแม่นะคะ แล้วจะสวดบทไหนก็สวดตั้งปณิธานเอาไว้นะคะ ตลอดเข้าพรรษานี้สิ่งที่ควรกินให้บ่อยที่สุด ธัญพืชทุกชนิด ทำไมอาจารย์ถึงพูดแบบนี้รู้ป่ะ ธัญพืชเนี่ย คือไม่จำเป็นต้องต้มคุณอาจจะกินเป็นถั่วแดงถั่วเขียวถั่วลิสงอะไรก็ได้นะคะ พยายามกินให้บ่อยๆเพราะ จะช่วยให้คุณมีโชคมีลาภมีการเงินเข้ามาอยู่เนืองๆแล้วจะทำให้คุณรอดพ้นวิกฤตในครั้งนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะลักไก่โดยการที่ คุณไม่กินเนื้อสัตว์หรือคุณไม่ได้ตั้งปฏิญาณแต่กูจะกินแต่ไอ้ถั่ว คุณเคยเจอคำว่าไม่แลกมึงไม่ได้ปะ มันไม่มีนะคะ อาจารย์ รอบนี้เป็นรอบที่อาจารย์พูดแล้วอาจารย์รู้สึกอาจารย์ ไม่ได้อยากพูดเท่าไหร่แต่ไม่เตือนก็ไม่ได้เพราะรอบนี้บอกเลยเป็นรอบที่ซีเรียสที่สุดแล้ว 2 เดือนนี้นะ2 เดือนที่จะถึงนี้ นะคะ สิงหากันยา คุณจะเห็นคนตาย แน่นอนเกลื่อนแน่นอนไม่มีที่เก็บแน่นอน จะไม่ต่างจากอินเดียแน่นอน พอเข้าเดือนตุลา จะเป็นเดือนดับ เดือนดับในที่นี้ จะเกิดความเศร้าโศกเสียใจ พฤศจิกา อะไรหลายๆอย่าง จะเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นแต่ยังอยู่ในสภาวะที่หนักอยู่ ธันวา จะเริ่มดีขึ้นปีหน้าเศรษฐกิจจะเริ่มดีหลังมีนา นะคะ ตลอดเข้าพรรษานี้ บอกเลย สิ่งที่คุณจะรอดจากโควิด ครูบาอาจารย์ฝากบอกมาว่า อย่าแช่งใคร อย่าพูด ไม่ดี อย่าอาฆาตใคร เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงล้างโลกดังนั้นก่อนคุณจะพิพากษาคนอื่นให้เราพิพากษาตัวเราเองก่อน นะคะ คำว่า อย่าแช่งใครใครในที่นี้คือเราหมายถึงว่า ถ้าเราเจอคนที่เราเกลียดนะคะหรือคนที่เขาตบัดสัตย์กับเรา ให้คุณให้อภัยเขานะคะ เพราะ ข้างบนเขาบอกมาว่า คนที่ชั่วที่สุดจะตายทีหลัง ดังนั้นไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแม่งก็ตาย นะคะคนที่ชั่วที่สุดจะตายทีหลัง คนที่มีบุญดีก็คือจะหลับแล้วตายไปเลย คนที่อยู่ไม่ได้หมายความว่าคุณมีบาป คราวที่แล้วอาจารย์ก็บอกไปแล้วว่า ทุกคนมีรายชื่อแล้ว เขาไม่ได้บอกว่าคนอยู่คือคนบาปหนาไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ แต่คือบุญเราเยอะ นะคะ คนตายก็ไม่ได้แปลว่ากรรมเขาเยอะ นะคะแต่เหมือนกับว่าบุญน่ะมันวิ่งไม่ทันน่ะ มันวิ่งไม่ทันข้างหน้ามันได้แค่ปัจจุบัน เดือนหน้า สิ่งที่คุณควรจะระวังอีกเรื่องหนึ่ง คือการปล้นสะดม แต่การปล้นสะดมในที่นี้จะไม่เหมือน การปล้น ของต่างชาติ แต่หลายๆบ้าน จะ โดนปล้น คุณจะเห็นการปล้นทางท้องถนนมากขึ้น หลายๆบ้านโจรเข้ามากขึ้น หลายคนอาจจะพูดคำว่าตอนนี้แม่งก็เข้าอยู่แล้ว แต่มันจะมากมายเพราะ สิ่งเดียวที่ยังไม่ออกคือการปล้นสะดม ดังนั้นการปล้นสะดมจะออกในเดือนหน้าแน่นอน ดังนั้น จงจำไว้ออกจากบ้านในเดือนหน้า ให้ซื้อแว่นตามาใส่ ให้ใส่เสื้อแขนยาว นะคะ ให้ระวังตัวเองมากๆ ต่อให้คุณใส่แมส2ชั้น คุณก็ติดได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเชื้อโรคจะเข้าทางผิวหนัง แล้วไป กินเม็ดเลือดขาว มันถึงจะทำให้คุณ ตายใน6ชั่วโมง ค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าอาจารย์รอบนี้อาจารย์พูดน่ากลัวมาก อาจารย์ก็จะบอกว่าลึกๆอาจารย์กลัวจริงๆ อาจารย์ไม่ได้กลัวโควิดนะ อาจารย์ไม่ได้กลัวโควิด อาจารย์ไม่เคยพูดว่าอาจารย์กลัวโควิด แต่รอบเนี้ยบ้านเมืองมันน่ากลัวจริงๆ 3 เดือนเนี้ย มันน่ากลัว สิ่งที่เห็นคือมันน่ากลัวมากๆ ดังนั้นนะคะ คำเตือน คนบางคนอาจจะพูดว่าอาจารย์หนูอยู่ปริมณฑล คือแม่งแถอะ แต่สิ่งที่พูดน่ะจะบอกไว้เลย กรุงเทพ นนทบุรี สมุทรสาคร นะคะ เขากำหนดมาเรียบร้อยหมดแล้วว่า 70% แน่นอน แต่สิ่งที่เราเห็นคืออะไรรู้ป่ะ คนมันจะนอนตายอ่ะ ใครว่าอินเดียแม่งเยอะ คุณเจอเมืองไทยอ่ะช็อกโลกแน่นอน 2 เดือนเนี้ย ทั้งปล้น จี้ ฆ่า ห้ามไปที่เปลี่ยวๆเด็ดขาด บ้านใครอยู่ที่เปลี่ยวๆคุณต้องระวังตัวบอกเลยระหว่างมีดกับปืนมีดไวกว่า ปืนไม่ไวดังนั้นนะคะพกมีดไว้ บ้านใครอยู่ที่เดี่ยวๆ เพราะอันเนี้ยอาจารย์ก็ถามครูบ้านหนูล่ะครูบอกกูอยู่ ก็เลยโอเค ที่อาจารย์น่ะ ไม่พูดตั้งแต่ต้นปีอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันทำให้ลูกศิษย์หลายๆคนจิตตก อาจารย์ถึงไม่พูดอะไร อาจารย์ถึงบอกว่ามาไหว้ครูนะ ปีนี้จะหนักกว่าปีที่แล้ว อาจารย์ถึงบอกว่า อาจารย์ทำ สืบชะตานะให้มานะ หลายคนก็ไม่มาเพราะคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณกลัวโควิดคุณไม่ให้ความสำคัญหรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์ก็บอกแล้วว่าอาจารย์ไม่ได้ทำเยอะ แต่นะวันนี้ไม่พูดไม่ได้ แต่ในเดือนหน้าเนี่ย บอกเลยอะช่วงประมาณกลางเนี่ยใกล้ๆปลายเดือนเนี้ย คุณไปซื้อแว่นตามา รู้ป่ะครูบาอาจารย์พูดว่าไง ให้ไปซื้อถุงมาเลยคุณเคยเห็นถุงใส่ผ้าป่ะถุงใบใหญ่ๆสีขาวๆอะเขาบอกคุมตัวให้ถึงหัวเข่าเลย ไม่ให้เจาะอากาศเลยนะ เพราะเขาบอกว่าถ้าติดอ่ะมันติดเข้ากระแสเลือดทีเดียวเลยนะ ดังนั้นน่ะ อาจารย์ถึงพูดตั้งแต่ต้นคลิปว่าไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงอะไรเลย ติดโควิด6 เดือนไม่ใช่6 ชั่วโมงตายเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นะคะ ดังนั้นนะคะเข้าพรรษาเนี้ย ถือศีล เยอะๆที่ให้ต้มอ่ะ ที่เป็น ข่าตะไคร้ใบมะกรูดขิงข่าอะไรมาต้มกลางบ้านเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ฆ่าเชื้อโรคอย่างดี หากใครนะคะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบาย มีอาการหายใจไม่ออก ปวดหัว นะคะ ต้มตัวเนี้ยคุณต้มกลางบ้านเนี่ย นะคะแล้วพอมันมีกลิ่นปุ๊บคุณก็สูดดมเข้าไปเยอะๆมันจะฆ่าเชื้อ ในระบบทางเดินหายใจของคุณ อาจารย์ถึงได้ให้ตั้งแต่ตอนแรกว่า พยายามต้มกันเยอะๆนะคะยิ่งหอมยิ่งดี เพราะมันจะช่วยฆ่าเชื้อทั้งตัวเสื้อผ้าคุณจะฆ่าเชื้อหมดนะคะ ของไทยจะดีที่สุด ดังนั้นนะคะ นี่คือคำเตือน ขอให้ลูกศิษย์ทุกคนนะ จำคำไว้ดีๆนะ 2 เดือนหน้า นรกมันเปิด เดือนตุลา เป็นเดือนดับ คุณจะเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูด นะคะ ถ้าเกิดใคร มีบ้านต่างจังหวัดนะคะ พยายาม ออกต่างจังหวัด ใครไม่มีบ้านต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพ พยายาม ต้มน้ำที่อาจารย์บอกให้ได้ทุกอาทิตย์ นะคะ ฆ่าเชื้อในอากาศคุณต้องต้มทุกอาทิตย์นะคะ อาจารย์เคยพูดเรื่องฟ้าทลายโจรตั้งแต่แรกแล้วว่าให้ไปซื้อซะ แล้วเป็นยังไงตอนนี้ฟ้าทลายโจรแม่งราคาแพงมาก นะตอนนี้ก่อนที่อะไรอะไรจะแพงซื้อเก็บไว้ต้มทุกอาทิตย์ค่ะ จะดีขึ้นนะคะ ดังนั้นเตือนหมดเรียบร้อยแล้วขอให้ทุกคนโชคดี ใครมางานสืบชะตา ไม่ต้องกลัวไม่ตายหรอก เพราะครูบาอาจารย์สั่งให้จัดก็เลยจัด วันนี้ครูบาอาจารย์สั่งให้เตือนก็เลยเตือน ครูบาอาจารย์อนุญาตให้พูดได้ก็เลยพูด วันนี้ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยว รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ครูบาอาจารย์ฝากมาบอกแค่นี้คือแค่นี้เลย ไปละ